ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันช่วงเสียเงินนะคะ วันนี้มาเจอกับพี่พีมนะคะ ก็ สวัสดีครับผมมาช่วงเสียเงินแล้วนะครับแป๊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 บ
ที่ได้มาเมื่อวานนะคะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์นะคะ นี่ค่ะได้มาแค่นี้ละค่ะ ของมันกระโดดขึ้นไปสูงแล้วล่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็เราได้รุ่นนี้มาอีกหนึ่งใบนะคะ เป็น cross body นะคะ ข้างในก็จะเป็นเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะช่องซิปนะคะ นี่ ก็คือความยาวก็ประมาณนี้ค่ะ ถอดสายได้นะคะ ถือเป็นอย่างนี้ cross body คล้องแล้วแต่อารมณ์จะใช้นะคะ ได้มาหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้ไปตามล่าให้น้องพึ่งนะคะ ได้ค่ะไซส์ใหญ่นะคะน้องพึ่ง เดี๋ยวพี่พิมขอรีวิวแป๊บนึงนี่ข้างหลังก็จะเป็นช่องแป๊กอย่างนี้นะคะ สีแดงหายากมากตอนนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสายเห็นไหมคะ มีช่องสองช่องข้างหน้าแล้วเป็นช่องซิปนะคะ ก็ขนาดก็เท่า Speedy หลุย Speedy ไซส์30ได้ค่ะอ่ะฮะ สวยค่ะ มีสีน้ำตาลลายซีแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ถ้ามีลายซีเมเป็นสีน้ำตาลเข้มเป็นลายสีนี้เลยค่ะอือฮึ ตรงนี้ก็จะเข้ม สีขาวยังไม่ทำไซส์นี้ออกมานะคะ ค่ะ ต่อไป พี่พิมไปเมื่อวานไปสัมภาษณ์เรื่อง citizen สัญชาติอเมริกันมาไงคะ ทีนี้เสร็จแล้วไปเจอ outlet ที่นี่ เขาก็มีถังรุ่นนี้อยู่3ใบ4ใบค่ะ แต่เขาให้ออกได้แค่สีเดียวกัน3ใบนะคะ พี่พิมก็ได้มาแค่3ใบนะคะอ่าฮะนี่ค่ะ นี่ของครูต้อม อันนี้ของพี่ปุ้ยที่อังกฤษแล้วว่างอยู่1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องซิป ตรงนี้ก็จะมีช่องพี่ไม่อยากจะอันนี้มาก นี่เห็นไหมนี่ช่องอย่างนี้แล้วนี่ก็จะเป็นช่องเหมือนเดิมค่ะสองช่องตรงนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้ไม่เห็นช่องแม่มันเถอะนี่ก็เป็นช่องซิปนะคะ ก็ใส่เก็บสมบัติได้ ขนาด 13 นิ้วนะคะ ขนาดกำลังดีค่ะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็สีขาวนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็มันออกมาใหม่อีกครั้งนึงนะคะ สีขาว แต่คือว่าไปเมื่อวานก็ได้ใบเดียวก็มันเป็นที่นิยมอะค่ะเนาะนี่ของคุณหนิงนะคะอ่าฮะ แต่นี้รุ่นใหม่เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เหล็กแป๊กสีขาวจะเห็นชัดเห็นไหมคะนี่อ่าฮะขอยืมแป๊บนะคะคุณหนิง สวยไหมสวยนะสีขาวเดี๋ยวให้ดูสองสี คู่กันแล้วแต่คนชอบนะนะคะ ร้อนมากเลยตรงนี้ฮีเตอร์ทำงานหนักมากเดี๋ยวมาค่ะหายใจไป
ค่ะได้มาอีก2ใบนะคะ mini Bennett นะคะ mini baby Bennett นะคะนี่คือไซส์8นิ้วนะคะคูณ5นิ้วนะคะเป็นหนัง cross grain นะคะตรงนี้มีสายนะคะ นี่ค่ะสายนี้ถอดแล้วก็ปรับได้แต่ถ้าเป็น mini Bennett รุ่นเก่าสายมันจะปรับไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันจะถอดได้นะคะนี่ค่ะได้มา2ใบนะจ๊ะน่ารักเชียวแบลไม่อยากได้เลยไม่อยากเก็บไว้ใช้เองนะสีมันแบลสีมันตอแหลดี สินค้าทุกใบนะคะเป็นของ Coach Outlet นะคะอันไหนถ้าเป็นแบบ Coach Shop ใหญ่เราก็จะบอก Coach Shop ใหญ่นะคะมีใบเสร็จนะคะที่ฉันไม่ได้ขายของปลอมนะคะบอกไว้ก่อนค่ะเห็นหลายๆคนถามมานะคะ ต่อไปเราก็ได้เซตนี้มาอีก3เซตนะคะของผู้ชายนะคะนี่ค่ะเป็นเซตของช่วงปีใหม่นะคะกระเป๋าตังค์นะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะใส่บัตรได้8บัตรนะคะช่องแบ่งเงิน2ช่องนะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีตัวไส้ของมันนะคะเป็นแบบนี้นะคะเราจะพกเฉพาะไส้ก็ได้หรือเราจะเอาไส้ไปสอดไว้อย่างนี้ตรงนี้นะคะเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่อย่างนี้นี่อย่างนี้ก็ได้นะคะพร้อมทั้งนะคะ ที่ห้อยกุญแจนะคะสำหรับของท่านผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงห้าวๆเราก็ใช้ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ matching กันนะคะคุ้มมากค่ะราคานี้นะคะหาไม่ได้แล้วนะคะ1กล่องนะคะ2กล่องนะคะตอนนี้เหลืออยู่2กล่องเพราะ1กล่องไปแล้วค่ะ2กล่องน่าจะเหลืออยู่1หรือ2นี่แหละค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะโอเคนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาถึงนาฬิกาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาคุยเรื่องนาฬิกา เก็บใบเสร็จออกมาก่อนโอเคค่ะ
นี่ค่ะนาฬิการุ่นนี้นะคะพี่พิมพ์ได้มา4เรือนนะคะมีเจ้าของแล้ว1เรือนนะคะสายเห็นไหมคะนี่ค่ะ39 40 นิ้วนะคะขนาดงามค่ะสีทองทั้งสีเลยนะคะสนใจด่วนนะจ๊ะกว่าจะได้มานะจ๊ะ ให้ดูรายละเอียดความงามของมัน ทุกช่องเข็มใช้งานได้เหมือนจริงค่ะไม่ใช่เหมือนจริงใช้ได้จริงค่ะ
นี่ค่ะนี่เป็นแบบ รุ่นเดียวกันนะคะแต่เป็นแบบสายหนังนะคะสำหรับผู้ชายนะคะมีอยู่เรือนเดียวค่ะหามาทั้งหมด3ช็อปนะคะ สนใจด่วนแล้วก็นี่เป็นของ Marc by Marc Jacob นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงค่ะหน้าปัด39นะคะ สี rose gold นะคะสี pink นะคะ ราคาป้าย300เหรียญเมืองไทยก็เกือบ 20,000 ได้ค่ะ นี่ค่ะสวยงามค่ะมี2เรือนนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะที่พิมพ์ขายนะคะ 39M นะคะตรงนี้นะคะหน้าปัดเป็นแบบเขาเรียกว่าคลาสสิกแบบโรมันนะคะสี pink gold หน้าปัดขาวนะคะ ข้อต่อ3ข้อนะคะเรียงกันนะคะอันนี้มีเจ้าของพี่พิมพ์เพิ่งได้มาเมื่อวานเรือนหนึ่งแล้วอยู่ดีก็มีน้อง เน็ตน้องค้าอยู่ที่ เชียงรายอะค่ะเขาถามมาพอดีพี่บอกพี่เพิ่งได้มาเรือนหนึ่งโชคไป อันนี้ลูกค้าฝากซื้อนะคะตอนนี้ราคาอยู่ ก็สูงกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะลูกค้าฝากซื้อนะคะราคาก็สูงกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ลดแล้วนะคะตรงนี้ลดแต่ลดไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนค่ะ นี่ค่ะเรือนนี้สั่งเพิ่มได้เรือนนี้ก็สั่งเพิ่มได้แล้วนะคะไปหาได้มาแล้วค่ะ สวยเนาะนี่พี่พิมพ์ใส่เองนะคะมีเรือนหนึ่ง อันนี้สวยเชียว สามเรือนนี้มีเจ้าของนะคะ นี่คือสินค้าที่เหลือจากรอบสัปดาห์ก่อนนะคะรอบก่อนนะคะอันนี้มีอยู่2ใบรอบเก่าแล้วก็รอบใหม่นะคะ
ค่ะมาดูกันนะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็น Michael Kors Selma นะคะขนาดกลางนะคะอยู่ที่11 12 นิ้วค่ะ ราคางามมากเลยค่ะข้างในก็นี่จ้ะ สีสวยมากเลยค่ะสี Merlot นะคะถือแบบคลาสสิกมากค่ะแล้วก็เป็นสตั๊ดสีทองนะคะตรงนี้เมืองไทยบอกไว้ก่อนค่ะราคาสะดุ้งอ่วมเลยค่ะ 20,000 ได้มั้งเกือบ 20,000 นะคะ ค่ะต่อไปนะจ๊ะก็จะเป็นถังสีแดงนะคะเป็นหนังนะคะอันนี้นะคะขนาด13 นิ้วเช่นกันค่ะข้างในก็จะเป็นนี่ค่ะอย่างนี้เลยค่ะตามที่เห็นนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่นเคลซี่นะคะสีทองนะคะข้างในก็จะเป็น ช่องซิปช่องอะไรเหมือนเดิมนะคะมีสายมีอะไรให้นะคะสินค้า outlet ของเราจะไม่มีถุงผ้าแล้วก็จะไม่มีกล่องให้นะคะแล้วก็สินค้าทุกชิ้นนะคะส่วนมากจะเป็น made in Vietnam made in Thailand made in China made in India made in Philippines made in จะไม่มี made in USA นะคะของโค้ชนะคะเพราะว่าอะไรอย่าตกใจ ค่าแรงต่างประเทศมันถูกกว่าเพราะคนที่นี่เขาจะไม่ใช้ค่าแรงที่นี่มันแพงนะคะในการผลิตแล้วก็ใบนี้ที่เราได้รีวิวไปแล้วนะคะนี่ค่ะเริ่มหายากแล้วนะจ๊ะเพราะทำมาแค่ช่วงเดียวนะจ๊ะใครอยากมีรีบจัดนะคะมี2ใบ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะไม่ใช่พิเศษหรอกก็คือเป็นรุ่นแบบซิปทั่วไปนะคะสีนี้เลยนะคะสีมันสวยนะแต่ออกกล้องแสงมันเยอะไปในข้างในแล้วพี่พิมพ์แถมที่นี่ให้ค่ะ ที่ใส่พวงกุญแจนะคะแล้วใส่บัตรได้อีกบัตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพวงกุญแจอย่างเงี้ยค่ะแถมให้ไปด้วยกันเลยจ้ะ นี่ค่ะสี slate นะคะ slate ไม่ใช่ slate อย่างนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูถึงเรื่องนาฬิกานะคะทำไมอะไรยังไงทำไมหล่อนถึงตกค้างมาดูกันนะคะ ความสวยค่ะ
ค่ะเป็น หน้าปัด เรือนทองค่ะหน้าปัดออกสี ทองอ่อนๆนะคะใช้งานได้ทั้งหมด3จุดมุมเลยนะคะเข็มตรงนั้นนะคะเป็นสายหนังนะคะสวยงามมากเลยค่ะเรือนนี้ราคาพิเศษนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนี่ก็เป็นขนาด30 40นะคะ mm นะคะ ความเท่ของมันตรงนั้นเป็นสีแดงนะคะ ทุกอย่าง set up ได้จากหน้าจอจริงตรงนี้นะคะ เวลาต่างๆนานานะจ๊ะ
ปังก็นี่ไงล่ะ นี่ค่ะเรือนนี้ค่ะราคางามงดมากเลยนะคะ เพราะมันเป็นคริสตัลนะคะ แล้วก็ความสวยงามที่มันเข็มไม่เดิมนะคะ เพราะทุกคนจะบอกอุ้ยพี่พิมพ์ขายนาฬิกาตายนะคะ ไม่ค่ะดิฉันทำการประหยัดมาไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมก็นี่ล่ะ อันนี้เป็นขนาดประมาณติ๊กตอกติ๊กตอก36ไม่ใช่สี่36ไม่ใหญ่เป็น39ได้มั้งคะประมาณนี้นะคะขนาดกำลังดีพูดง่ายๆเป็นสายหนังนะคะหนังแท้นะจ๊ะหน้าปัดเป็นแบบ two-tone นะคะ สวยมากค่ะ เป็นตัวโรมันนะคะ นี่ก็ราคาพิเศษค่ะ สวยไหมสวยงามงด ปั้งนี่ค่ะ สวยมาก สวยทุกเรือนค่ะที่ฉันเลือกมาค่ะ เป็นสายเขาเรียกไม่ใช่สแตนเลสนะคะเซรามิกค่ะ นี่ขนาด 40 นะคะ ใส่แบบเท่ๆได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ ตรงเข็มจะเป็นสี pink gold นะคะ นี่
เป้าสมบัติเหรอคะ ฮะ เบล อีตันหยง อีวิกกี้หมานะขนโอเคนะคะสนใจก็ Line แอดใส่ไปด้วยนะคะ OPW4479K นะคะหรือสนใจจะไปดูราคาเข้าไปดูได้ที่ IG นะคะ KLOSET_KP นะคะติดตาม ว่าของเข้าถึงไทยอะไรยังไงไปรหัสเขาเรียกเลขรหัสพัสดุต่างๆนะเข้าที่ KPSB นะคะเพจอันนี้นะคะหรือว่า KP Shopping Bag นั่นเองนะคะโอเคค่ะ Love you guys ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ